สวัสดีครับวันนี้พานผลออกมาสำรวจเห็ดโคนในดงหนองตะไก้อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ก็เจอดอกเดียว บ่อยขึ้นเรื่อยๆครับมาวันนี้ นะครับ นี่ได้มาแล้วครับ สองดอกแล้วนะอยู่ในตะกร้าดอกหนึ่งครับผม เอาละได้มาละสองดอกนะครับ ติดตามรับชมครับพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่คอยติดตามฟังข่าวเรื่องของเห็ดโคนในป่ามันดงหนองตะไก้อยู่นะครับวันนี้วันที่เก้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับมาดูกันว่างอกเป็นหมู่ใหญ่หรือยังเนาะเดี๋ยวหากันไปเรื่อยๆครับ แต่ดอกเดียวนี่มีแล้วครับตอนนี้แต่ใครดูจะทีแค่ไหนครับผม แต่เนี่ยพานผลเห็นสองดอกก็ถือว่าใกล้ๆกันอยู่นะ อีกอย่างหนึ่งวันนี้พานผลมีญาติจะมาจากร้อยเอ็ดนะครับวันนี้หาไปฝากญาติครับ จะเดินสลับไปสลับมาครับผมครับ เอาละเจออีกดอกหนึ่งครับเป็นดอกเดียวเหมือนเดิมครับผม แต่ถือว่าดอกใหญ่ๆสวยดีอยู่ครับ วันนี้พานผลจะ รีบทำเวลาสักหน่อยเพราะว่า ญาติพานผลเดินทางออกมาจากร้อยเอ็ดแล้วคงจะมาถึงเที่ยงหรือไม่ก็บ่ายๆครับผม เพื่อจะได้ไปฝากญาตินะครับ มองง่ายครับไรนี่ <laughs> เดินไวๆได้เลยแล้วมันก็จะเป็นดอกเดียวใหญ่ๆบานพลาอยู่ นะครับ ขาวๆตรงไหนก็นั่นแหละ อุ้ยตรงนี้สองดอกครับผมเห็ดใหม่ๆด้วยครับ นี่เพิ่งออกมาคืนเลยครับแบบนี้นะ โคนยาวๆเลย แต่ยังเป็นดอกเดียวอยู่นะครับ นี่ครับ สวยมาก เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะไปเอาดอกกันก่อน นู่นอีกดอกหนึ่งครับ นี่ไง นี่ไง จะพอได้ฝากญาติอยู่แล้วครับวันนี้ เห็นได้เรื่อยๆอย่างนี้ก็สนุกครับ ดอกใหญ่ๆดีด้วยนะ โอ้อีกดอกหนึงครับเดินมาแค่สี่ห้าเก้าก็เจออีกดอกหนึ่ง เป็นดอกเดียวเหมือนกัน นี่นะครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่มาหาเห็ดก็อย่าไปงัดหัวมันเขาด้วยครับเด้อ เดี๋ยวปีหน้าก็จะมาให้มาหาครับนี่ผมแทงลงไปนี่ก็ไม่เจอหัวมันนะครับไม่โดนหัวมันถ้าจะโดนหัวมันก็ต้อง ต้องอย่าไปโดนครับก็ต้องลบ นี่ครับ อย่าไปเอาแต่ได้นะครับ เห็นใจชาวไร่ด้วย เดี๋ยวปีหน้าก็จะไม่ให้มาหาครับ เอาละ เอาละเห็นได้เรื่อยๆนะครับ ดอกนี้ก็ใหญ่ครับผม ขายาวแน่แบบนี้ นี่ ดูครับดู นี่ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกใหญ่ด้วย โอ้ย ดอกเริ่มเลย ทรงรวยๆหน่อยๆครับสงสัยจะงอกตั้งแต่วันที่เจ็ดวันที่ผมมาวันนั้นแหละแต่ผมไม่ได้เดินหาทางนี้ โอ้ แต่ยังกินได้อยู่ครับ ยังได้อยู่นะยังได้อยู่ ไปก่อนเนาะ เจอได้เรื่อยๆครับวันนี้พี่น้องดอกเดียวดอกใหญ่ๆดีครับ อืมอย่างนี้ก็สนุกโอ้นั่นอีกแล้วดอกหนึ่งโอ้ แหม่เพิ่งจะ บานโผล่พ้นดินครับ อือ ดู ได้อยู่ได้อยู่วันนี้พี่น้องเอ๋ยเจอได้เรื่อยๆแบบนี้นะ ยังไงเจอได้เรื่อยๆครับผม พอได้เก่งพอได้ฝากญาติอยู่แล้วครับ ยังอยู่ป่าเดียวอยู่เลยด้วยครับนี่ยังไม่ได้ย้ายป่าเลยครับ เป็นป่ามันก็แปลงไม่ใหญ่ด้วยครับ ได้มาหลายดอกแล้ว นี่ เห็ดโคนยังเป็นดอกเดียวอยู่ครับผมยังไม่เจอเป็นหมู่อยู่นะครับ มาดูกันครับว่านี่คืออะไรนะครับ มันกระดุดินขึ้นมาอย่างนี้ครับ อาจจะเป็นเห็ดโคนนะครับ นั่น <laughs> จริงๆด้วยพี่น้อง โอ้โห เห็ดโคนใต้ดินครับผม ต้องช่างช่างสังเกตครับมันกำลังจะงอกครับ อย่างนี้แหละคืออร่อยเลยนะครับ ยังไม่โผล่พ้นดินเลย อืม แน่นๆเลยแหละครับดอกอย่างนี้ กำลังจะโผล่เลยครับ มีดอกเดียวครับ กำลังจะงอกก็มีพี่น้องยังไม่พ้นดินเลยครับนี่ถ้ามาบ่ายๆก็ เริ่มโผล่แล้วครับ ลองดูดอกต่อไปครับผม ดอกเดียวครับกำลังขึ้นครับผม อืม เจอแต่ดอกเดียวครับวันนี้ โอ้โหลึกเลย ลึกสุดๆ โอ้ เอ้ยพี่น้องเลยเนี่ย เห็ดใหม่เลยครับดอกนี้ เดี๋ยวดินออกครับ ห่างๆครับไรนี่ สองดอกครับ เชิงโรยเนาะ อู้ อู้โรย เอ๊ะโรยหมดเลยพี่น้องไอ้งอกตั้งแต่ ประมาณสักสามวันที่แล้วนะมั้งนี่ เจอแต่เห็ดลุยๆครับพี่น้องเหมือนจะมาผิดวันครับแสดงว่าเห็ดมันงอกตั้งแต่วันที่เจ็ดนั่นแหละแต่สองวันที่แล้วนั่นแหละ ดอกเดียวอีกแล้วครับ แต่ห่างมากเลยพี่น้องเอ้ยนานๆทีเจอดอกหนึ่งครับ เจอบ่อยแต่ปลาแรกเท่านั้นแหละครับผม แสดงว่าผมไปฝึกปลาแรกดิ ปลาอื่นมาเหงาเลยครับ นานๆทีเจอดอกหนึ่ง สะสมไปครับผม เดี๋ยวจะพอได้ฝากญาติครับ สูงลุยๆเลยแหละแต่อันนี้ยังพอเอาได้ครับ โอ้โหดอกนี้ใหญ่ดีครับ ปลานี่ได้สองดอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย เดินตั้งนานครับนี่ออกห่างครับ แต่ดอกนี้ใหญ่ดี โอ้โหดอกนี้ เห็ดโคน ขนาดใหญ่เลยครับ โอ้โหโรยเชียว โอ้ยมันชอบมีแมงดำๆเนี่ยมากินมันครับ แต่การยังแข็งอยู่เนาะเอาในวันที่มันหายากก็เอาไปก่อนแล้วครับ โอ้มาแวะปลานี่เจอครับผมดอกสวยเลยครับ ดอกใหม่ด้วยดอกใหม่ด้วย นี่ครับ เออโอเคเลยครับถ้าดอกแบบนี้นะไม่โรยครับเพิ่งจะกระดุขึ้นมาเมื่อเช้าเลยครับ แต่จะมีทีแค่ไหนคอยดูนะครับ เป็นป่ามันข้างปีครับเดินง่ายๆ โอ้ขายาวดีครับ โอ้ยสุดเลยครับผม อืม โอ้ยไม่สุดเลยครับ อืม อุ้ยดอกนี้งามครับผม ห่างมากเลยครับพี่น้อง พี่น้องทางไกลก็ยังไม่ควรมาหรอกครับไม่คุ้มหรอกครับแต่ถ้าพี่น้องน้องตะไก่ละแวกไกลเคียงเนี่ยถ้าอยากแกงสัก ชามหนึ่งถ้วยหนึ่งนี่ขยันเดินก็ได้อยู่ครับผมเนี่ยก็จะได้เป็นดอกเดียวแบบเนี้ย ขยันเดินหน่อยนะก็จะได้แกงอยู่แต่ถ้าพี่น้องทางไกลมาไม่คุ้มค่ารถพี่น้องก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันค่ารถหรอก รออีกก่อนเนาะ วันนี้วันที่เก้า ตุลาคม ยังไม่งอกครับผม ปีนี้เชิงงอกช้าครับ อาจจะเกิดจากสภาพความที่มันปีนี้มันเป็นปีที่แล้งมากเลยบ้านผมบ้านผมแล้งมากเลย ฝนถึงจะตกวางนี่ครับผม เมื่อปีกายได้ฝนมันดีโอ้เห็ดได้หาบได้หามกันเลยครับ ปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีกายเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้อาจจะเห็ดงอกหน่อยก็ได้นะ เดี๋ยวรอดูกันไปเรื่อยๆครับติดตามข่าวสารไว้ครับก็ติดตามไว้เนาะว่ามันจะไปงอกหมากตอนช่วงวันไหนครับ แต่อาจจะไม่มากเท่าเมื่อปีกายครับพี่น้อง แล้วพี่น้องท่านไหนที่มาเมื่อปีกายเราได้แบกได้หามกันกับปีนี้ก็ อาจจะไม่ได้อย่างนั้นนะครับผมครับสถานการณ์ มันเปลี่ยนไปเนาะแต่ละปีมันแรงมัน ฝนตกชุกไม่เท่ากันครับเมื่อปีกายฝนมันดี ปีนี้ฝนแรงครับ ถ้าเจอป่าแบบนี้อย่าหาเด้อพี่น้อง เขาฉีดยาฆ่าหญ้าครับนี่ครับสังเกตจากวัชพืชครับ มันจะเฉาจะใบเป็นสีดำๆอย่างนี้ครับ เนี่ยแสดงว่าเขาฉีดไม่นานครับถ้าแบบนี้ ถึงเห็นเห็ดโคนงอกก็อย่าเก็บนะครับ เนาะ วิธีสังเกตครับว่าป่ามันไหนหาเห็ดโคนได้หาไม่ได้ครับ เนี่ยถ้าแบบนี้คือเพิ่งฉีดใหม่ๆเลยครับยังไม่นานเท่าไหร่อะเนาะ ผมก็จะไม่หาครับออกเลย แค่แวะให้พี่น้องดูเฉยครับว่าแบบนี้ไม่ ไม่ควรหานะครับเนี่ย เห็นไหมครับ หามาหลายป่าพี่น้องเอ้ยก็ไม่เห็นเลย สรุปเลยละกันเนาะพี่น้องเนาะสรุปผลการสำรวจเห็ดโคนดงหนองตะไก้ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย พี่น้องทางไกลยังไม่ควรมาครับผมครับมาไม่คุ้มเนอะครับผมนี่ผมหานานมากเลยนะประมาณสักสามชั่วโมงได้ไปไปทั่วเลยนะ เข้าไปดู ป่าที่เคยได้ก็ยังไม่เห็นงอกครับผมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องทางไกลเนี่ยถ้าเหมารถมาเนี่ยอย่าพึ่งมาครับไม่คุ้มครับผมแต่ถ้าพี่น้องหนองตะไก้หรือละแวกใกล้เคียงอยากจะแกงสักถ้วยสักชามเนี่ยถ้าขยันเดินก็น่าจะพอได้แกงครับผมมันงอกแบบห่างมากเลยครับ ห่างมากเลยประมาณสัก ผืนละสองสามดอกเนี่ยนะ <laughs> เฮ็ดดอกเดียวครับผม ส่วนในป่าแรกที่ผมได้ทีทีนั้นหน่อยนั้นเหมือนฟุกครับวันนี้ไปฟุกป่าแรกได้มาเป็นสิบกว่าดอกเลยครับ ส่วนป่าอื่นเงียบเหงาเลยครับผมครับ เอาละครับก็กดติดตามไว้ละกันนะทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ครับเดี๋ยวถ้ามันงอกมากๆมาไล่เดี๋ยวพันผลจะลงคลิปให้แจ้งข่าวนะครับผมคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับ พอได้ไปฝากญาติอยู่กับผมแกงจักถ้วยนึงนี่แหละเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับกดติดตามไว้นะครับสวัสดีครับ เอาจนเหนื่อยเลยพี่น้องเลยโอ้ย